คุณเคยมองเงาตัวเองในกระจก แล้วรู้สึกถึงความแปลกแยกไหมครับ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกว่าหน้าตาเปลี่ยนไป แต่เป็นความรู้สึกถึงบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใน บางสิ่งที่ดุร้าย หิวกระหาย และรอคอยเวลาที่จะฉีกกระชากร่างมนุษย์ของคุณออกมา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ หลอนรอบโลก กับผมผู้ที่จะพาคุณดำดิ่งไปสู่เรื่องราวขนหัวลุกจากทุกมุมโลก พร้อมกับแว่นขยายทางวิทยาศาสตร์ ที่จะมาไขคำตอบว่า สิ่งที่เราหวาดกลัวคือภูตผีปีศาจหรือความโหดร้ายของความจริงกันแน่ ในค่ำคืนนี้ เราจะเงยหน้ามองดวงจันทร์เต็มดวง แล้วฟังเสียงหอนที่โหยหวนแว่วมาตามสายลม เรื่องราวของอสูรกาย ครึ่งมนุษย์ ครึ่งสัตว์ร้าย ที่ฝังรากลึกอยู่ในความหวาดกลัวของมนุษยชาติมานานนับพันปี มนุษย์หมาป่า หรือ Werewolf ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าในยุคที่ยังไม่มีไฟฟ้า คืนที่มืดมิดที่สุด มีเพียงแสงจันทร์สลัว คุณได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ ย่ำลงบนใบไม้แห้ง เสียงลมหายใจฟืดฟาดที่ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และเมื่อคุณหันไปมอง คุณไม่ได้เห็นหมาป่าธรรมดา แต่คุณเห็นร่างที่มีโครงสร้างเหมือนมนุษย์ แต่ปกคลุมด้วยขนหนาทึบ ดวงตาสีเหลืองวาวโรจน์เขี้ยวคมกริบที่เปรอะเปื้อนไปด้วยเลือด และสิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือแววตาคู่นั้น มันดูคุ้นเคย เหมือนดวงตาของเพื่อนบ้านที่คุณเพิ่งคุยด้วยเมื่อตอนกลางวัน ความเชื่อเรื่องมนุษย์กลายร่างเป็นสัตว์ ไม่ได้มีแค่ในนิยายสยองขวัญ แต่มันคือฝันร้ายที่เกิดขึ้นจริงในหน้าประวัติศาสตร์ มีบันทึกการไต่สวน การทรมาน และการประหารชีวิต ผู้คนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นมนุษย์หมาป่า นับหมื่นราย แต่มันคือเวทมนต์ดำจริง ๆ หรือมันคือความผิดปกติทางร่างกายที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่เพิ่งจะค้นพบคำตอบ วันนี้เราจะมาล่าความจริงกันครับ ก่อนที่เราจะไปถึงยุคกลางที่มืดมน เราต้องย้อนเวลากลับไปสู่จุดกำเนิด รากศัพท์ของคำว่า มนุษย์หมาป่า ในทางวิชาการเราเรียกว่า lycanthropy คำคำนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มีที่มาจากตำนานกรีกโบราณที่เต็มไปด้วยเลือดและความหยิ่งยโส เรื่องราวเริ่มต้นที่กษัตริย์องค์หนึ่ง นามว่าไลคาออน ผู้ปกครองแคว้นอาเคเดีย ไลคาออนไม่ได้เป็นแค่กษัตริย์ธรรมดา แต่เขาเป็นคนที่คลั่งไคล้ในการทดสอบอำนาจของทวยเทพ เขาไม่เชื่อว่าเทพเจ้าซุส ผู้ยิ่งใหญ่แห่งโอลิมปัส จะมีญาณวิเศษยังรู้ทุกสิ่งจริงอย่างที่ใครเขาลือกัน วันหนึ่ง เมื่อซุสจำแลงกายลงมาเยือนโลกมนุษย์ ไลคาออนได้วางแผนต้อนรับที่แสนวิปริต เขาเชือดเนื้อเถือหนัง ไม่ใช่เนื้อสัตว์นะครับ แต่เป็นเนื้อของเด็กชายคนหนึ่ง บางตำนานก็ว่าเป็นลูกชายของเขาเอง เขาเอาเนื้อนั้นมาปรุงเป็นอาหาร แล้วนำไปถวายแด่เทพซุส เพื่อทดสอบว่าเทพเจ้าจะรู้หรือไม่ว่าสิ่งที่อยู่บนจานคือเนื้อมนุษย์ แน่นอนว่าซุสรู้ทันที ความโกรธเกรี้ยวของเทพเจ้าทำให้ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวน ซุสจึงสาปแช่งไลคาออน ให้สาสมกับความป่าเถื่อนในจิตใจของเขา ร่างของไลคาออนเริ่มบิดเบี้ยว เสื้อผ้าฉีกขาด ผิวหนังที่เคยเกลี้ยงเกลาเริ่มมีขนหยาบหนางอกยาวออกมา แขนขาหดสั้นลง แต่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ เสียงพูดคุยกลายเป็นเสียงเห่าหอน และความกระหายเลือดมนุษย์ที่เขาเคยมีในจิตใจ ก็ถูกถ่ายทอดออกมาในรูปลักษณ์ของสัตว์เดรัจฉาน เขาต้องกลายเป็นหมาป่าไปตลอดกาล ต้องวิ่งหนีเข้าป่าและถูกไล่ล่า นี่คือจุดเริ่มต้นของคำว่า Lycanthropy หรือโรคจิตเภทที่คนหลงผิดคิดว่าตนเองเป็นสัตว์ แต่ในยุคโบราณมันไม่ใช่แค่โรค แต่มันคือสัญลักษณ์ของโทษทัณฑ์จากการทำลายกฎแห่งธรรมชาติ และเป็นจุดเริ่มต้นของความเชื่อที่ว่า ภายใต้ผิวหนังของมนุษย์อาจมีปีศาจซ่อนอยู่ ข้ามผ่านกาลเวลาจากยุคเทพนิยาย มาสู่ยุคที่ความกลัวจับต้องได้จริง ยุคกลางของยุโรปช่วงศตวรรษที่ 16 นี่คือยุคทองของการล่าแม่มด และแน่นอนการล่ามนุษย์หมาป่าด้วย หนึ่งในคดีที่โด่งดังและน่าสยดสยองที่สุด ถูกบันทึกไว้ในปีคศ 1589 ณ เมืองเบสเบิร์ก ประเทศเยอรมนี เรื่องราวของชายชาวนาที่ดูภายนอกแสนจะธรรมดา ชื่อว่าปีเตอร์สตัมป์ ชาวบ้านในแถบนั้นหวาดผวากับสัตว์ร้ายปริศนาที่ออกอาละวาดฆ่าสัตว์เลี้ยง และที่เลวร้ายกว่านั้น คือการพบศพของหญิงสาวและเด็กในสภาพที่ไม่น่าดูชม ร่างกายถูกฉีกถึงอวัยวะภายในหายไป เหมือนถูกสัตว์ป่าขนาดใหญ่กัดกิน ความกลัวปกคลุมไปทั่วเมือง จนกระทั่งมีการจัดตั้งทีมล่าสังหารขึ้น ในคืนหนึ่ง ทีมล่าได้ต้อนสัตว์ร้ายรูปร่างคล้ายหมาป่าจนมุม แต่เมื่อพวกเขาจะเข้าไปจัดการ สิ่งที่พวกเขาพบกลับไม่ใช่หมาป่า แต่เป็นปีเตอร์สตัมที่ยืนตัวสั่นงันงกอยู่ตรงนั้น ภายใต้การทรมานอย่างหนัก ปีเตอร์สารภาพเรื่องราวที่ทำให้ผู้ฟังต้องขนลุก เขาอ้างว่าเขาได้รับเข็มขัดหนังวิเศษจากปีศาจ เมื่อไรก็ตามที่เขาสวมเข็มขัดนี้ เขาจะกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าที่มีพละกำลังมหาศาล คำสารภาพของเขานั้นโหดร้ายเกินจินตนาการ เขายอมรับว่าได้สังหารและกินเนื้อเหยื่อไปมากกว่า 10 ราย รวมถึงลูกชายแท้ๆของเขาเอง เขาเล่าถึงความสุขสมในการดื่มเลือดและการฉีกกระชากร่างเหยื่อด้วยกรงเล็บ นี่ไม่ใช่แค่นิทานหลอกเด็ก แต่มันคือบันทึกคดีอาชญากรรมจริง ที่นำไปสู่การประหารชีวิตที่โหดเหี้ยมที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ปีเตอร์ถูกตัดสินให้ถูกฉีกเนื้อด้วยคีมร้อนๆ สับแขนขาและเผาทั้งเป็น เพื่อให้แน่ใจว่าปีศาจในตัวเขาจะไม่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีก แต่คำถามที่น่าสนใจคือ ปีเตอร์สตัมเป็นมนุษย์หมาป่าจริงหรือ เขามีเข็มขัดวิเศษจริงหรือ หรือว่าเข็มขัดนั้นเป็นเพียงข้ออ้างของฆาตกรต่อเนื่องที่มีอาการทางจิต หรือแย่ไปกว่านั้น เขาอาจจะเป็นแค่แพะรับบาปในยุคที่ผู้คนกำลังคลั่งไคล้การล่าปีศาจ เดี๋ยวในส่วนต่อไป ผมจะพาคุณไปสำรวจความเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์หมาป่ากับการล่าแม่มด แล้วเริ่มไขความลับทางวิทยาศาสตร์ ที่อาจจะซ่อนอยู่เบื้องหลังขนอันน่าสยดสยองเหล่านั้นครับ เรายังคงอยู่ในยุคมืดกันต่อนะครับ หลังจากเรื่องราวของปีเตอร์สตัมจบลงด้วยเลือดและความตาย แต่นั่นเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น ในช่วงศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ยุโรปไม่ได้แค่กลัวแม่มดที่ขี่ไม้กวาด แต่พวกเขายังกลัวปีศาจที่เดินดินในร่างของหมาป่าด้วย ความเชื่อในยุคนั้นถูกครอบงำด้วยศาสนจักรและความกลัว สิ่งที่อธิบายไม่ได้ หากใครทำตัวแปลกแยก ปลีกวิเวก หรือมีรูปลักษณ์ที่ผิดแผกไปจากคนปกติ ก็มักจะถูกเพ่งเล็งทันทีว่าเป็นสมุนของซาตาน มีการบันทึกไว้ในเอกสารทางประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศสว่า ระหว่างปีคศ 1520 ถึง 1630 มีคดีที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์หมาป่าถูกนำขึ้นสู่ศาลมากถึง 30,000 คดี ลองนึกภาพดูนะครับ คน 30,000 คนถูกกล่าวหาว่าเป็นอสูรกาย กระบวนการไต่สวนนั้นโหดร้ายไม่ต่างจากการล่าแม่มด ผู้ต้องสงสัยจะถูกทรมานจนกว่าจะยอมสารภาพ หลายคนยอมรับสารภาพว่า ตนเองมีขนที่งอกกลับเข้าไปข้างใน หรือที่เรียกว่า wolf under the skin คือภายนอกดูเป็นคน แต่ถ้ากรีดผิวหนังออกมา จะเจอขนหมาป่าอยู่ข้างใน แนวคิดนี้น่าสยดสยองมาก เพราะมันนำไปสู่การพิสูจน์ความจริงด้วยมีดหมอ และการถลกหนังเหยื่อทั้งเป็น เพื่อค้นหาขนที่ไม่มีอยู่จริง ทำไมคนถึงสารภาพ นักจิตวิทยายุคปัจจุบันวิเคราะห์ว่า นอกจากความเจ็บปวดจากการทรมานแล้ว อาจมีเรื่องของสารหลอนประสาทเข้ามาเกี่ยวข้อง ขนมปังที่คนในยุคนั้นกิน อาจปนเปื้อนเชื้อราที่ชื่อว่าเออร์กอตซึ่งมีฤทธิ์คล้ายยา LSD ทำให้เกิดภาพหลอน เห็นตัวเองกลายร่าง หรือเห็นเพื่อนบ้านเป็นสัตว์ร้าย ความบ้าคลั่งนี้แพร่ระบาดไปทั่ว ยิ่งฆ่าก็ยิ่งกลัว ยิ่งกลัวก็ยิ่งมองหาแพะรับบาป และแพะรับบาปที่น่าสงสารที่สุด ก็คือกลุ่มคนที่มีความผิดปกติทางร่างกายจริงๆ คนที่เกิดมาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ธรรมชาติเล่นตลกใส่ ท่ามกลางกลิ่นคาวเลือดของการล่าสังหาร ยังมีเรื่องราวอีกด้านหนึ่งที่ถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจน และเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เราเริ่มเข้าใจที่มาของตำนานมนุษย์หมาป่าในมุมมองใหม่ เราข้ามมาที่ราชสำนักฝรั่งเศส ในปีคศ 1547 ในยุคของพระเจ้าเฮนรี่ที่สอง มีของขวัญชิ้นหนึ่งถูกส่งมาจากดินแดนไกลโพ้นเพื่อถวายแด่กษัตริย์ ไม่ใช่อัญมณี ไม่ใช่ทองคำ แต่เป็นเด็กชายป่าเถื่อนวัย10ขวบ ที่ชื่อว่าเปโดร กอนซาเลส เปโดรไม่ได้เป็นเด็กธรรมดา ร่างกายและใบหน้าของเขาปกคลุมไปด้วยขนยาว หนาทึบจนแทบมองไม่เห็นผิวหนัง ราวกับลูกสุนัขมากกว่าเด็กมนุษย์ ในสายตาคนยุคนั้น เขาคือคนครึ่งสัตว์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่แทนที่กษัตริย์จะสั่งประหารหรือขังเขาในกรงเยี่ยงสัตว์ พระเจ้าเฮนรี่ที่สองกลับเกิดความสงสัย พระองค์อยากรู้ว่า สัตว์ร้ายตัวนี้จะมีสติปัญญาเหมือนมนุษย์หรือไม่ จึงรับสั่งให้เลี้ยงดูเปโดรอย่างดี ให้การศึกษา สอนภาษา และสอนมารยาทแบบชนชั้นสูง ผลลัพธ์ที่ได้สร้างความตกตะลึงไปทั่วราชสำนัก เปโดรฉลาดเฉลียว เรียนรู้ได้ไว และมีความอ่อนโยน เขาเติบโตขึ้นมาเป็นสุภาพบุรุษในร่างของอสูร เขาได้แต่งงานกับหญิงสาวที่งดงาม นามว่าแคทเธอรีน และมีลูกด้วยกันหลายคน เรื่องราวของเปโดรและแคทเธอรีนนี้เอง ที่เชื่อกันว่าเป็นต้นกำเนิดของเทพนิยายอมตะอย่างโฉมงามกับเจ้าชายอสูร Beauty and the Beast แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดสำหรับเราในวันนี้ คือ ลูกๆของเปโดรบางคน ก็เกิดมาพร้อมกับขนที่ปกคลุมทั่วใบหน้าเหมือนกับพ่อของเขา ภาพวาดครอบครัวของเปโดรยังคงถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีในพิพิธภัณฑ์ศิลปะ ซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญทางวิทยาศาสตร์ ชิ้นแรก ๆ ที่ยืนยันว่า มนุษย์หมาป่าในสายตาคนโบราณ อาจไม่ใช่คำสาปแต่เป็นสิ่งที่ส่งต่อได้ทางสายเลือด และนี่คือกุญแจดอกสำคัญที่ไขประตูสู่โลกแห่งพันธุกรรมศาสตร์ ที่เราจะไปสำรวจกันต่อ จากเรื่องเล่าขานและบันทึกประวัติศาสตร์ ตอนนี้ผมขอเชิญทุกท่านสวมแว่นตานักวิทยาศาสตร์ แล้วมาวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นกับเปโดร กอนซาเลส และผู้เคราะห์ร้ายอีกนับพันคนในยุคกลาง ในทางการแพทย์สมัยใหม่ สิ่งที่เปโดรและลูกๆของเขาเป็น ไม่ใช่เวทมนต์ แต่เป็นโรคที่หายากมาก ที่เรียกว่า Hypertrichosis หรือที่เรียกกันภาษาชาวบ้านว่า Werewolf Syndrome โรคมนุษย์หมาป่า โรคนี้เกิดจากความผิดปกติของยีนที่ควบคุมการเจริญเติบโตของเส้นขน โดยปกติแล้ว มนุษย์เราจะมีขนอ่อน หรือที่เรียกว่า ขนเวลัส ปกคลุมตามร่างกาย ยกเว้นฝ่ามือฝ่าเท้า แต่ในผู้ป่วยโรคนี้ ร่างกายกลับสร้างขนที่มีลักษณะ ยาว หนา และมีสีเข้ม เหมือนขนผม หรือขนตามแขนขาของผู้ชาย ที่เรียกว่า ขนเทอร์มินอล ขึ้นมาปกคลุมทั่วทั้งใบหน้าและลำตัว ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าถ้าคุณเกิดในยุคกลาง แล้วมีเด็กทารกเกิดมาพร้อมกับขนยาวเฟิมเต็มหน้า พ่อแม่และเพื่อนบ้านในยุคนั้นจะคิดว่าเป็นอะไรได้อีก ถ้าไม่ใช่ลูกของปีศาจ วิทยาศาสตร์อธิบายว่านี่อาจเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าอะทาวิซึม หรือการปรากฏคืนของลักษณะบรรพบุรุษ ยีนที่เคยทำหน้าที่สร้างขนเพื่อให้ความอบอุ่นแก่มนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์ซึ่งควรจะถูกปิดการทำงานไปนานแล้ว กลับถูกเปิดสวิตช์ขึ้นมาอีกครั้ง เนื่องจากการกลายพันธุ์ และที่น่าสนใจคือ โรคนี้ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ โดยเฉพาะผ่านโครโมโซม X นั่นอธิบายได้ว่าทำไมลูกๆของเปโดรถึงได้รับลักษณะนี้มาด้วย แต่เดี๋ยวก่อนครับ โรค Hypertrichosis อธิบายได้แค่เรื่องรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น มันอธิบายเรื่องขนได้ แต่มันไม่ได้อธิบายพฤติกรรมที่ดุร้าย การหอนหรือการกินเนื้อสดๆ แบบที่ตำนานมนุษย์หมาป่ากล่าวขาน แสดงว่ามันต้องมีจิ๊กซอว์อีกชิ้นหนึ่งที่หายไป โรคทางกายอย่างเดียวไม่พอที่จะสร้างปีศาจ มันต้องมีโรคทางใจหรือความผิดปกติทางสมองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งในส่วนต่อไปเราจะไปเจาะลึกถึงความมืดมิดในจิตใจที่เรียกว่า Lycanthropy ทางจิตเวชกันครับ ในเมื่อรูปลักษณ์ภายนอกอธิบายได้ด้วยโรคขนดก แต่ความกระหายเลือดล่ะครับ ขนยาวๆ ไม่ได้ทำให้คนอยากกินเนื้อดิบ หรืออยากหอนใส่ดวงจันทร์ ตรงนี้แหละที่วิทยาศาสตร์พาเราดำดิ่งลึกลงไปอีก ไม่ใช่แค่ที่ผิวหนัง แต่ลึกลงไปในสมอง ทางการแพทย์มีภาวะทางจิตเวชที่หายากและน่าสะพรึงกลัวอยู่จริง เรียกว่า clinical lycanthropy มันคืออาการหลอนประสาทชนิดรุนแรง ที่ผู้ป่วยจะเชื่ออย่างสนิทใจว่าตนเองกำลังกลายร่างเป็นสัตว์ ไม่ใช่แค่หมาป่านะครับ อาจเป็นสุนัข เป็นหมู หรือเป็นงู แต่ในวัฒนธรรมยุโรปมักจะเป็นหมาป่า ผู้ป่วยกลุ่มนี้ไม่ได้แค่คิดว่าตัวเองเป็น แต่พวกเขารู้สึกถึงมันจริงๆ พวกเขาอาจรู้สึกว่าปากตัวเองกำลังยื่นยาวออกไป รู้สึกว่าฟันกำลังขยายใหญ่ขึ้น หรือรู้สึกว่ามีขนงอกออกมาตามตัว ทั้งที่ความจริงแล้วร่างกายเขาปกติดีทุกอย่าง ลองนึกภาพคุณมองมือตัวเอง แล้วเห็นมันกลายเป็นอุ้งเท้าสัตว์ดูสิครับ ความน่ากลัวคือ สมองของพวกเขาสั่งการให้พฤติกรรมเปลี่ยนไปตามความเชื่อนั้น พวกเขาอาจจะลงไปเดินสี่ขา ส่งเสียงขู่คำราม หรือแม้กระทั่งพยายามกัดคนอื่น นักประสาทวิทยาอธิบายว่า อาการนี้อาจเกิดจากความผิดปกติในสมอง ส่วนที่ทำหน้าที่รับรู้ภาพลักษณ์ของร่างกาย หรือ somatosensory cortex เมื่อสมองส่วนนี้รวน การรับรู้รูปร่างของตัวเองก็บิดเบี้ยวไป ดังนั้น ในยุคกลาง ถ้ามีใครสักคนป่วยเป็นโรคจิตเภทชนิดนี้ แล้ววิ่งคลานสี่ขาเข้าไปในหมู่บ้าน ส่งเสียงเห่าหอน ชาวบ้านที่ถือคบเพลิงและมีดดาบ คงไม่มองว่าเขาป่วย แต่จะมองว่าเขาถูกสิง และจุดจบก็คือความตาย และนี่อาจเป็นคำตอบของคำสารภาพจากมนุษย์หมาป่าหลายคนในห้องทรมาน พวกเขาอาจไม่ได้โกหก แต่พวกเขาเชื่อจริงๆ ว่าปีศาจได้กลืนกินวิญญาณของพวกเขาไปแล้ว นอกจากโรคขนดกและโรคทางจิตแล้ว ยังมีอีกโรคหนึ่งที่มักถูกหยิบยกมาอธิบายตำนานสยองขวัญ ทั้งแวมไพร์และมนุษย์หมาป่า นั่นคือโรคที่ชื่อว่าพอร์ฟิเรีย โรคนี้เป็นความผิดปกติของเลือดครับ ผู้ป่วยจะมีอาการแพ้แสงแดดอย่างรุนแรง ผิวหนังจะพุพอง เป็นแผลไหม้และเกิดรอยแผลเป็นเมื่อโดนแดด นั่นทำให้พวกเขาต้องเก็บตัวเงียบ หลบซ่อนอยู่ในที่มืด และจะออกมาใช้ชีวิตได้ ก็ต่อเมื่อดวงอาทิตย์ตกดินไปแล้ว เหมือนกับอสุรกายยามราตรีใช่ไหมครับ แต่จุดที่เชื่อมโยงกับมนุษย์หมาป่า คืออาการทางกายภาพที่เกิดขึ้นเรื้อรัง ผิวหนังบริเวณรอบปากและเหงือกของผู้ป่วย อาจจะตึงและหดรัดตัว จนทำให้ฟันดูยื่นยาวออกมามากกว่าปกติ เหมือนเขี้ยวสัตว์ และในบางกรณีอาจมีขนขึ้นผิดปกติตามรอยแผลเป็น เพื่อปกป้องผิวหนังที่บอบบาง บวกกับอาการทางประสาทที่อาจเกิดขึ้นร่วมด้วย เช่น อาการคุ้มคลั่งหรือประสาทหลอน ทำให้ภาพลักษณ์ของผู้ป่วยพอร์ฟิเรียในยุคโบราณ ดูน่าหวาดกลัวและแปลกแยก ลองจินตนาการถึงชาวบ้านในศตวรรษที่ 16 ที่เห็นคนคนหนึ่ง ผิวซีดเผือก มีแผลผุพอง ฟันยื่นยาว มีขนขึ้นตามตัว และออกมาเดินเพ่นพ่าน เฉพาะตอนกลางคืน ด้วยความไม่รู้ทางการแพทย์ พวกเขาจึงนำลักษณะเหล่านี้ไปผูกโยงกับตำนานปีศาจ ความน่าเศร้าคือ ผู้ป่วยเหล่านี้ต้องการการรักษา แต่กลับได้รับความตายเป็นการตอบแทน ความกลัวของมนุษย์เปลี่ยนผู้ป่วยให้กลายเป็นเป้าซ้อมยิง และเปลี่ยนเรื่องราวอาการเจ็บป่วย ให้กลายเป็นนิทานหลอกเด็กที่เล่าสืบต่อกันมา แต่ทฤษฎีเหล่านี้ก็ยังอธิบายเรื่องรอยกัดและการแพร่เชื้อได้ไม่สมบูรณ์นัก จนกระทั่งเรามาถึงฆาตกรตัวจริง ตัวที่เล็กกว่าแต่ร้ายกาจกว่าสัตว์ร้ายตัวไหนๆ ถ้าเราพูดถึงมนุษย์หมาป่า เราต้องพูดถึงการกัดใช่ไหมครับ ตำนานบอกว่าถ้าคุณถูกมนุษย์หมาป่ากัด คุณจะติดเชื้อและกลายเป็นพวกมัน ฟังดูคุ้นๆไหมครับ นี่มันคือกลไกการแพร่ระบาดของโรคระบาดชัดๆ และผู้ต้องหาตัวฉกาจที่สุดในประวัติศาสตร์ตำนานมนุษย์หมาป่า ก็คือ โรคพิษสุนัขบ้า หรือ Rabies ในยุคกลาง การระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในสุนัข แต่รวมถึงหมาป่าที่ลงมาทำร้ายผู้คนด้วย หมาป่าที่ติดเชื้อพวกนี้จะสูญเสียความกลัวมนุษย์ ดุร้ายผิดปกติ และไล่กัดทุกสิ่งที่ขวางหน้า แล้วเกิดอะไรขึ้นกับคนที่ถูกกัด เชื้อไวรัสจะเดินทางเข้าสู่ระบบประสาทและสมอง อาการที่แสดงออกมานั้นแทบจะถอดแบบมาจากหนังสยองขวัญ ผู้ป่วยจะมีอาการกลัวน้ำหรือไฮโดรโฟเบีย กล้ามเนื้อคอจะเกร็งตัวอย่างรุนแรงเมื่อพยายามกลืนน้ำทำให้กลืนน้ำลายไม่ได้ จนเกิดอาการน้ำลายฟูมปากเหมือนสัตว์ร้าย ต่อมาคืออาการทางสมอง ผู้ป่วยจะกระสับกระส่าย ก้าวร้าว ควบคุมตัวเองไม่ได้ ไวต่อแสงและเสียง และในบางรายอาจมีอาการชัก เกร็ง บิดตัวไปมา และส่งเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ซึ่งฟังดูคล้ายเสียงเห่าหอนสำหรับคนในยุคนั้น การเห็นเพื่อนบ้านที่ถูกหมาป่ากัด ค่อยๆ เปลี่ยนไป มีน้ำลายไหลยืด อาละวาด และพยายามจะกัดคนอื่น มันคือหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า ปีศาจได้เข้าสิงร่าง และกำลังเปลี่ยนคนให้เป็นสัตว์ โรคพิษสุนัขบ้าคือคำอธิบายที่สมเหตุสมผลที่สุดสำหรับพฤติกรรม ดุร้าย และการแพร่เชื้อในตำนานมนุษย์หมาป่า มันคือภัยคุกคามที่มองไม่เห็น ที่เปลี่ยนเพื่อนรักให้กลายเป็นศัตรู และเปลี่ยนความเจ็บป่วยให้กลายเป็นตำนานสยองขวัญที่ฝังใจคนทั้งโลก แล้วเราจะสรุปเรื่องราวทั้งหมดนี้อย่างไร ระหว่างตำนาน ความเชื่อและความจริง วิทยาศาสตร์ได้ฆ่าจินตนาการของเรา หรือทำให้มันน่ากลัวยิ่งขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันในบทสรุปสุดท้ายครับ เราได้เดินทางผ่านกาลเวลา จากตำนานคำสาปแห่งเทพเจ้ากรีก มาสู่ลานประหารในยุคกลาง และจบลงที่ห้องแลบวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบัน เมื่อเรานำจิ๊กซอว์ทุกชิ้นมาต่อกัน ทั้งโรคพันธุกรรมอย่าง Hypertrichosis ที่เปลี่ยนรูปลักษณ์ โรคทางจิตอย่าง Clinical Lycanthropy ที่เปลี่ยนความคิด โรคทางกายอย่างพอร์ฟิเรีย และเพชฌฆาตเงียบอย่างไวรัสพิษสุนัขบ้า เราอาจสรุปได้ว่า มนุษย์หมาป่าในความหมายของอสูรกายที่มีเวทมนต์นั้น อาจไม่เคยมีอยู่จริง แต่เดี๋ยวก่อนครับ การที่บอกว่ามันไม่มีเวทมนต์ไม่ได้หมายความว่าความสยดสยองนั้นไม่ใช่เรื่องจริง ความจริงที่น่ากลัวกว่ากรงเล็บและเขี้ยว ก็คือความกลัวของมนุษย์ครับ ตำนานมนุษย์หมาป่าสอนให้เราเห็นด้านมืดของจิตใจคนเรา เมื่อเราเผชิญหน้ากับสิ่งที่แตกต่าง สิ่งที่เราไม่เข้าใจ หรือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ สัญชาตญาณดิบของเรามักจะเลือกที่จะผลักไส ตีตราว่าเป็นปีศาจและทำลายล้างมันเสีย เหยื่อหลายหมื่นคนที่ถูกทรมานและสังหารในยุคกลาง ไม่ใช่ปีศาจ แต่พวกเขาคือผู้ป่วย คือคนชายขอบ หรือเพียงแค่คนที่โชคร้ายเกิดมาแตกต่างจากคนอื่น แต่สังคมในยุคนั้นกลับกลายร่างเป็นฝูงสัตว์ร้ายที่รุมถึงเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน วิทยาศาสตร์ช่วยให้เราเข้าใจที่มาของขนและเขี้ยว แต่สิ่งหนึ่งที่วิทยาศาสตร์ยังคงต้องค้นหาคำตอบต่อไป คือ สัญชาตญาณสัตว์ป่าที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน คุณเคยโกรธจนขาดสติไหม เคยรู้สึกอยากทำลายข้าวของ หรืออยากทำร้ายใครสักคนเวลาที่โมโหสุดขีดไหม บางที มนุษย์หมาป่าอาจไม่ได้หายไปไหน มันอาจไม่ได้ซ่อนอยู่ในป่าลึก หรือรอคอยวันพระจันทร์เต็มดวง แต่มันอาจกำลังซ่อนอยู่ลึกๆในจิตใจของเราทุกคน รอคอยจังหวะที่ความเป็นมนุษย์ของเราอ่อนแอ เพื่อที่จะกระโจนออกมาครอบงำ คืนนี้ก่อนที่คุณจะเข้านอน ลองมองออกไปนอกหน้าต่าง ดูพระจันทร์ดวงนั้น แล้วถามตัวเองดูนะครับว่า สิ่งที่คุณเห็นในกระจกเงา คือมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ หรือมีสัตว์ร้ายตัวหนึ่งกำลังจ้องมองกลับมาที่คุณ สำหรับค่ำคืนนี้ ผมขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วพบกันใหม่ในหลอนรอบโลก สวัสดีครับ